พรุ่งนี้นะคะก็จะถึงวันฮาโลวีนแล้วค่ะ วันนี้นะคะหล่าวซือพี่ฮั่นและหงหล่าวซือจะมาสอนคำพังเพยจีนที่เกี่ยวกับผีกันค่ะคำพังเพยแรกนะคะ见人说人话见鬼说鬼话หมายถึงว่าเจอคนพูดภาษาคน เจอผีพูดภาษาผีค่ะคำพังเพยนี้นะคะ สามารถสื่อความหมายได้ทั้งสองแง่เลยค่ะ ก็คือแง่ลบและแง่บวกนะคะ ความหมายในแง่ลบนะคะ ก็จะสื่อถึงคนที่ประจบประแจงค่ะ เดี๋ยวก็ประจบซ้าย เดี๋ยวก็ประจบขวานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่พูดกลับคำไปกลับคำมาไม่มีความจริงใจค่ะ เจอคนนึงพูดแบบนึง เจออีกคนนึงพูดอีกแบบนึงนะคะ แต่ถ้าในความหมายบวกค่ะ เขาจะสื่อความหมายว่าเป็นคนที่เลือกใช้คำพูดเป็นค่ะ สมมุติว่าเป็นเซลล์แล้วกันนะคะ ไปเจอลูกค้าที่พูดง่ายๆ คุยง่ายๆนะคะ กับลูกค้าที่เคี้ยวๆเลยค่ะ เขาก็สามารถที่จะเลือกคำพูดที่จะพูดกับลูกค้าที่ง่ายๆ และลูกค้าที่เคี้ยวๆที่แตกต่างกันออกไป แต่สามารถปิดดีลได้ทั้งสองคนค่ะ
คำพังเพยต่อไป有钱能使鬼推磨มีเงินสามารถที่จะให้ผีหรือสั่งผีมาช่วยโม่ข้าวโม่แป้งให้ได้ด้วยครับ เปรียบว่าอะไรครับ มีเงินนี่ช่างดีเหลือเกิน แม้กระทั่งผีเรายังสามารถที่จะจ้างเขาใช้เขาให้มาทำงานหนัก เช่น โม่ข้าว โม่แป้งให้กับเรา有钱能使鬼推磨คำพังเพยต่อไป平生不做亏心事半夜不怕鬼敲门ในยามปกติ ถ้าเราไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นบาปทางใจ ตกดึกมาไม่ต้องกลัวว่าผีจะมาเคาะประตู ซึ่งเปรียบว่าถ้าคนเราเนี่ยถูกต้องเสียอย่าง ต่อให้อยู่ที่ไหนก็ตาม ยามใดก็ตาม ต่อให้ตกดึก ผีจะมาเคาะประตูเราก็ไม่กลัว หวังว่าทุกคนจะชอบคำพังเพยที่เกี่ยวกับผีที่หงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นนำมาสอนให้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ อย่าลืมกดบวก กดหัวใจติดตามความรู้ของพวกเราด้วยครับ